สวัสดีครับผม ครับจะเจอกันในวันพุธ ที่สอง มิถุนาหกสี่นะครับผมผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับอยู่ในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับถ้าเสียงเบาก็ขอโทษที ไมค์พวกนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมผมก็พยายามจะตะเบงให้ได้มากที่สุดนะครับ เร่งเสียงนิดนึงนะครับผม นะครับ มา จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันแต่ละวันแต่ละมื้อในวันพุธ นะครับผมวันพุธนี้ก็จะมีก็จะมีผมจะวางตัวเลขเลขพวกนี้สี่ตัวนี้ หรือดวงดาวสี่ดวงดาวนี้เอาไปใช้ได้ทั้งวันวันพุธก็จะมี ใครที่ชอบ hardcore หุ้น หวยหุ้น มาลงมาเลฮานอยเอาไปใช้ได้ ทั้งวันนะครับ ทั้งวัน บอกได้คำเดียวผม วิเคราะห์มา กว่าจะคัดสรรออกมาสี่ตัวนี้ ก็ถือว่าปวดหัวเหมือนกัน ผมไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามให้คุณเลิก เลิกเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรแต่ผมสามารถที่จะเอาตัวเลขตัวนี้ ให้คุณเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเพื่อหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อกันได้นะครับผม นะครับท่านใดที่สนใจ ที่จะหาค่ากับข้าว นะครับอาจารย์มีไลน์กลุ่ม นะครับมีการวางตัวเลขในกลุ่มนะครับนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับผม แล้วก็ อันดับแรกที่จะเข้ามานะครับ มี เบอร์โทรคือไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนบนกระดาษนี้นะผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ดวงดวงดาวดวงแรกที่โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับผมก็คือดาวราหูก็คือเลขแปดนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวศุกร์เลขหกนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาดาวจันทร์เลขสองนะครับ อ่ามา อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพุธเลขสี่นะครับ แป๊บนึงครับ เห็นไหมครับ แปดราหูนะครับ ศุกร์เลขหก สองเลขสอง จันทร์ สี่พุธนะครับ นะครับสี่พุธจำมานะครับผม นะครับ จับ สอง สองตัวสามตัวสุดแต่ท่านนะอาจารย์มีลายกลุ่มมีการวางตัวเลขมีการจับคู่ไว้เรียบร้อยเลยโดยท่านไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรเลย นะครับ add add ไลน์มาครับ add ไลน์ส่วนตัวมานะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับ บอกมาหาค่ากับข้าวกับอาจารย์ ย้ำฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับนะครับ วางตัวเลขแบบนี้ทุกวันจับคู่ให้เรียบร้อยทั้งสองตัวสามตัวนะครับ นะครับนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์มานะครับย้ำศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผม นะครับผม ครับ วันนี้ก็ ผม ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงจับตัวเลขแล้วขอให้เข้ากันเองปังๆกันทุกคนนะครับผม แล้วก็ขอเตือนนิดนึงสตินิดนึงอยากจะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันก็ขอให้มีสติ อย่าไปทุ่มแบบสุดตัวแล้วก็ นะครับผมเล่นพอประมาณเอาแค่เอาให้ได้แต่ละวันแต่ละมื้อให้ค่ากับข้าวก็พอไม่ให้ได้ปุ๊บแล้วก็ไม่ไม่หยุดไม่จบ แล้วมันจะดึงกลับไปหมดนะครับผม ได้กับข้าวก็พอแล้วก็ เอามาแล้วไม่ต้องไปต่อยาวมันดึงหมดนะครับ นะครับผม เล่นแบบมีสตินะครับช่วงนี้ไปลงไปไหนก็ปิดแมส ล้างมือล้างมือการทุกคนนะครับผม แล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้กันดี ดีๆนะครับผม วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม